สวัสดีครับผมบอสชัยมนครับรับบทเซรัสครับเซรัสเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณมากๆเลยที่เราได้มาแชร์มุมมองได้มาแชร์ความคิดซึ่งกันและกันนะเนาะเพราะว่าสำหรับผมเองเซรัสเป็นบทบาทที่ยากมากๆเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโลกไหนก็ตามผมก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆที่เราได้มารู้จักกันนะครับ
สวัสดีครับโนอึลนะครับก็ฝากถึงน้องพู่กันนะครับผมพู่กันเป็นตัวละครเป็น character ตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยดีใจมากที่ได้มารู้จักกันนะพู่กันเป็นเด็กดีเป็นรอยยิ้มเป็นความสดใสของทุกคนนะครับผมเป็นพลังบวกในชีวิตดีๆให้กับทุกคนหลังจากนี้ก็โชคดีนะพู่กันเก่งมากๆยินดีด้วยก็สมหวังแล้วเนาะมีพี่เซอร์เป็นของตัวเองแล้วแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ
สวัสดีครับทุกคนโฟร์ทคเชนนะครับผมตัวจีนเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างของผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะบทเรียนที่ใหญ่พอสมควรสำหรับผมเพราะว่าจีนมันจะมีความยากในตัวละครของมันด้วยตัวบทด้วยตัว character ของมันครับ
สวัสดีครับโดนัทสุภวินนะครับก็สำหรับพี่วินอยากจะขอบคุณในทุกๆอย่างนะครับเพราะว่าตัวโดนัทเองอะมองว่าพี่วินเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่ได้รับแล้วรู้สึกว่ามีความยากเป็นอีกประสบการณ์ที่มีความหมายมากๆเพราะว่าเหมือนเราได้ก้าวข้ามกรอบบางอย่างที่เราเคยตั้งไว้ก็อยากจะขอบคุณที่แบบว่าเข้ามาเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญให้โดนัทนะครับ
ถ้าบอสเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยเพราะว่าบอสเป็นคนที่ตั้งใจโฟกัสแล้วก็เต็มที่กับทุกๆโอกาสทุกๆงานที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรจะไปติเขาได้เลยเขาเก่งมากแล้วเขาตั้งใจเราดูออกดูถูกตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผมก็อยากจะบอกว่าเก่งมากก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเป็นบอสที่เก่งแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนอย่างนี้นานๆนะครับ
สำหรับโนอึลเนี่ยก็เป็น partner มาตลอดระยะเวลา 4 ปี ถือว่าเดินทางมากันแบบค่อนข้างนานมากๆนะครับผมก็โนอึลเก่งขึ้นในทุกๆวันที่ได้รู้จักนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่เหมือนแบบว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรได้ดีเขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรแล้วเขามีความสุขก็อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะขอบคุณมากๆเลยอยากจะขอบคุณที่แบบว่าจับมือเคียงข้างเดินต่อกันมาก็อยากจะบอกว่า เป็นห่วงในทุกๆอย่างนะก็รักๆนะครับก็เป็นกำลังใจช่วยในทุกๆเรื่องนะครับผมมีอะไรก็หันมาได้เสมอยังไงก็ support ตรงนี้เสมอนะฮะเก่งมากเลย
พี่โดก็เป็นพี่ที่ดีมาตั้งแต่ตอนเข้าค่ายมาเลยเนาะแล้ว เป็น partner ที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดแล้วก็คอย support คอยดูแลกันมาตลอดแล้วก็ร่วมซ้อมร่วมแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันนะฮะอยากขอบคุณพี่โดที่เป็นพี่ที่ดีของผมมาตลอดครับ
โฟร์ทเป็นคนที่เวลาทำงานโฟร์ทจริงจังแต่โฟร์ทจะแบบว่ามีความเครียดเกินไปนิดนึงแต่สำหรับใน part การแสดงอะโฟร์ทเป็นคนที่เต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับงานมากๆก็ขอบคุณที่แบบบางทีอย่างสิ่งที่โดนัททำไม่ได้ก็จะมีโฟร์ทคอยช่วยแบบคอยช่วย cheer up กันอยู่ว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้นะพี่แค่สู้ๆไปกับมันนะโฟร์ทที่แบบว่าคอยเป็น partner ที่ดีเป็นน้องที่น่ารักคอยคุยคอยช่วยเหลือคอย support เสมอครับขอบคุณมากๆนะ
ผมว่า fan meeting ครั้งนี้มันมีอะไรที่ใหม่และก็แปลกสำหรับผมมากๆ โดยเฉพาะการเต้นการทำโชว์อะไรเงี้ยคือมันเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าแต่ละเพลงก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหสนุก
เราก็เต็มที่เราอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าดูแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า
พวกผมกับพี่โดคือเต็มที่กันมากๆครับผมแบบ ใส่เต็มสุดๆคือแบบกระบองแค่แบบควงกระบองกันแบบคือเซียนแล้วอะช่ำชองแล้ว
การเตรียมความพร้อมก็คือเราต้องทำการบ้านกับมันเยอะๆเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดอยากให้ทุกคนสนุกไปกับมัน
ขอขอบคุณครับขอบคุณมีเมวาขอบคุณพี่เมย์ก่อนเลยคนแรกเลยนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็จริงๆอยากจะขอบคุณพี่เมย์ที่ได้มอบโอกาสเนาะสำหรับบทเซอร์รัสเลือกผมไว้ใจผมในการที่แบบได้เล่นเป็นเซอร์รัสนะฮะพี่เมย์เป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งที่น่ารักนะครับสำหรับผมนะครับผมเป็นที่ปรึกษาในหลายๆอย่าง
ก็มีวายเป็นเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะดูแลเรามาเรียกได้ว่าเป็นเหล่าผู้ปกครองที่เขาก็ไม่เคยหวังร้ายกับพวกเรานะครับผมเขาก็หวังดีพวกเราเสมอแล้วก็ให้ในสิ่งดีๆกับพวกเรานะผมเชื่อว่าพี่เมย์เขามั่นใจในศักยภาพของเด็กเหมือนกันว่าสามารถทำได้สัญญาว่าจะทำสุดความสามารถ
อยากขอบคุณมีเมวายอยากขอบคุณพี่เมย์ทุกคนในทีมงานมีเมวายหรือแม้แต่กระทั่งพี่ๆทีมกองถ่ายของพวกเรานะครับผมร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันอุปสรรคกันมาเยอะมากครับผมขอบคุณที่ไว้ใจให้มารับบทนี้ครับ
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณพี่เมย์พี่ทุกๆคนที่อยู่ในมีวายหรือว่าเป็นพี่ๆทีมงานทุกคนโดยนั้นมองว่าทุกคนทำงานเต็มที่มากๆส่วนตัวนักแสดงเองก็เต็มที่มากๆพี่ๆทีมงานพี่ๆพี่เจมส์ด้วยคนหนึ่งผู้กำกับที่แบบเต็มที่กับมันมากๆขอบคุณที่พี่เมย์ไว้ใจให้โดนัทได้รับบทพี่วิม
สำหรับแฟนคลับผมอยากจะขอบคุณนะครับอยากจะขอบคุณที่แบบที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะรวมถึงแฟนคลับใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support ในตัวผมนะครับทุกความรักทุกการสนับสนุนทุกคนมันมีค่าสำหรับผมมากๆนะครับ
จริงๆ เราจะมีทุกวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทุกคนคอยให้กำลังใจคอย support คอยให้ความรักคือแบบเราโชคดีมากๆ ก็ยังพูดอยู่เสมอ ว่าเราโชคดีมากที่มีทุกคนอยู่
ผมอยากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางถึงจุดนี้ได้แน่นอนครับผม
อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่คอย support โฟร์โดนัท support บอสอื่น support ทุกๆคนจากซีรีส์เรื่องนี้กำลังใจจากทุกคนก็มีความหมายกับพวกเราเหมือนกัน อยากให้ทุกคนคอย support คอยรักแล้วก็เอ็นดูโฟร์โดนัทไปนานๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับรักนะครับ
ทุกก้าวที่ผ่านมาของเราถ้าไม่มีทุกคนเราจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกก้าวหลังจากนี้ไปอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมตัวพวกเราเองก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมา
อยากให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับโชว์ที่พวกเราตั้งใจกัน ผมขอบคุณทุกความรัก ผมก็จะตอบแทนทุกความรักทุกความใจก็คือการตั้งใจเต็มที่ให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับกับ The Eternal Love Fan Meeting ในครั้งนี้ด้วยนะครับ